ครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม กับผลฮานอยรวมนะครับก่อนที่จะไปดูผลกันครับผม มา ดูคำเตือนกันก่อนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชขอให้รวยให้รวยให้รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับผม สามตัวออก หกแปดสองนะครับ ก็มีตัว รูดแปดครับผมแล้วก็มาออกแปดสองตรงๆนะครับไม่ต้องกลับที่แอดจับให้นะครับประกบคู่ให้ แล้วก็มาดูสองตัวล่างครับสองตัวล่างสี่แปดนะครับ ก็เข้า นะครับรูดสี่ นะครับแล้วก็มาเข้ารูดแปดนะครับแล้วมาเข้า แปดสี่ตัวกลับนะครับผม ก็ฮานอยเฉพาะกิจก็เด้งๆไปเลยครับผม มาดูฮานอยกาชาดครับสามตัวออกแปดสามหก แปดสามหกสามหก สามหกไม่มีนะครับผมมาดูสองตัวล่างครับ สองตัวล่างออกแปดหก ก็เข้าวิ่งรูดแปดครับผม แล้วก็มีแปดหกตรงๆเลยครับไม่ต้องกลับนะครับที่แอดประกบให้ เมื่อเช้าแอดก็ได้พูดไปแล้วนะครับตัวระวังก็คือสี่กับแปดนะครับ ก็มาจริงๆครับสี่กับแปดนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็มาดูฮานอยพิเศษครับฮานอยพิเศษสามตัวบนออกศูนย์ สี่ หนึ่ง <coughs> ก็วิ่งรูดสี่ก็มาแล้วครับผม ครับผมแล้วก็มีสี่ หนึ่งครับตรงๆเลยครับ แล้วก็หนึ่งนะครับเข้าตัวรูดหนึ่งแล้วก็มีหนึ่ง สี่ตัวกลับครับผม สลับล่างออกสี่ เก้า สี่ เก้าก็วิ่งรูดสี่มาอีกแล้วครับ เป็นรอบที่สาม นะครับ สี่ เก้า สี่ เก้าแอดไม่ได้จับให้แล้วก็มีตัววิ่งรูดเก้าครับผม เรามาดู ฮานอยปกติครับฮานอยปกติสามตัวออก เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สอง สองไม่มีนะครับกับศูนย์ก็มาดูสองตัวล่างครับสองตัวล่างรูดหนึ่งครับผมแล้วก็ออกหนึ่ง สี่ตรงๆครับตัวที่แอดจับคู่เน้นให้นะครับแล้วก็มาออกตัวกลับนะครับสี่ หนึ่ง นะครับแล้วก็มาวิ่งรูดนะครับสี่ สี่ก็ไปเป็นรอบที่สี่นะครับผม มาดูฮานอย วี ไอ พี ครับฮานอย วี ไอ พี ก็สามตัวก็แปด เจ็ด หก แปด เจ็ด หก เจ็ด หกไม่มีครับผม สองตัวล่างออกเก้า สองมีวิ่งรูดเก้านะครับ วิ่งรูดเก้าก็เข้าสองรอบนะครับ เข้าสองรอบนะครับวิ่งรูดเก้า เก้า สองแอดไม่ได้จับให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สิบแปดเด้งนะครับวันนี้ นะครับรวมฮานอยทั้งหมดนะครับ ฮานอยทั้งหมดห้าฮานอยมันนับดูกันเลยครับ ตัววิ่งรูดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดมาบวกกับตัวจับคู่นะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเด้งนะครับผม ยังไงทางช่องเลขนาคราชก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเลขช่องนาคราชช่องเลขนาคราชนะครับขอให้ทุกท่านมีเงินมีทองใช้นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับมีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชทุกวันทุกวันครับรวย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 